ก็เป็นสปอนเซอร์ตามนั้นจริงๆที่สำคัญที่สุดจ่ายเงินมาแล้ว บางส่วน โอเคเนาะ อะไรจะเกิดก็ช่างมันเถอะปล่อยมันไป อะไรจะเกิดก็ช่างมันปล่อยไป ฟังผู้จัดการธกสออกมาพูดได้ยังครับ ไม่ให้เกียรติกันอ๋อทุกคำพูดของเขาก็ต้องรับผิดชอบนะฮะ ต้องรับผิดชอบนะครับ ไม่ให้พบได้ยังไง อืม เดี๋ยวไปฟังพี่แชมป์แล้วกันเดี๋ยวพี่แชมป์จะไลฟ์โอเคไหม อ่าถามเบื้องต้น แชมป์เคยไปพบ คุณอะไรฉัตรชัยไหม
ไปมาครับ
ไปมาด้วยตัวเองมีถ่ายรูปด้วย ก็เรียกไปไง เออ ก็เรียกไปไง ก็เรียกไปไง บอกไม่ให้ใครเข้าพบแล้วก็เป็นคนเรียกไป อยู่ชั้นไหนที่ไปพบ กดลิฟต์ขึ้นไปเหรอ
ใช่
อืม
ตอนเราแรกพาขึ้นไปชั้นอะไรนะ เขาพาไปเป็นเจ้าที่มารับ
มีเจ้าหน้าที่มารับพาขึ้นลิฟต์ไปก็ไปคุยในห้องทำงานเขาใช่ไหม
เป็นห้องประชุมครับ
เป็นห้องประชุมคุณฉัตรชัยก็เข้าประชุมเรื่องนี้ ชั้นยี่สิบสาม ธนาคารธกสเกษตรใช่ไหม
บางเขต
แถวบางเขนก็ไปมานี่
สงขลาหมู่
ก็ไปมาไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้
ก็ไปมา
ให้ให้เซ็นมาเดี๋ยวเดี๋ยวแก้หน้า
แล้วบอกว่าไม่อยากจะต้องเจอคนนู้นไม่เจอคนนี้จะต้องเจอไลน์เอ้า ก็
แก้ฉบับส่งผู้ส่ง
เวลาทำสัญญาคุณทำสัญญาผ่านเอเจนซี่ถูกต้องแล้ว แต่ก็จ้างใช้งบของคุณน่ะคุณก็เรียกไปบรีฟงานไม่ใช่เหรอ แค่ว่าคุณเป็นเพื่อนใน Facebook กับใครบางคนแค่นี้เหรอ กลับคำได้ไง ทุกคำพูด ต้องรับผิดชอบอืม หนูมีรูปไหม หรือถ่ายไหม
แต่ว่าเป็นผู้ช่วยเขามอบ
อ๋อ
เขา
อ๋อโอเค ถ่ายรูปที่ท่านยี่สิบสามด้วยกันนี่
ที่ของเขาเขาไม่ได้ส่งให้ ก็ใครเก็บไว้ทำเป็น internal โปรโมท
เป็น internal internal เราปล่อยหลุดมาได้ไงต้องไปตรวจสอบองค์กร ตั้งแต่พนักงานและยันถึงผู้จัดการเลย ที่เหลือไปตามกับพี่แชมป์ละกันเดี๋ยวพี่แชมป์ไลฟ์เมื่อไหร่ก็ไปถามพี่แชมป์นะ จะรีบออกไปธุระ ความจริงมีหนึ่งเดียว นะฮะ ผมอยู่ของผมเฉยๆนะชอบมาหาเรื่องผมก่อนนะ ผมบอกแล้วผมไม่เคยทำอะไรใครก่อนนะชอบมาเสือกเรื่องของผมก่อนนะ ผมอยู่ของผมเฉยๆนะ ผมอยู่ของผมเฉยๆนะ ผมอยู่เฉยๆของผมเฉยๆนะ อวตารปั่นเต็มเลยเห็นแล้วเห็นแล้วพวกนี้ก็อย่างนี้แหละเหมาะ
ไม่แต่ว่าปกติเขาจะไม่ใช้หน้าจริงเลยค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นหน้าคนอื่นบางคนก็ ใช้ แตกอะ
อืม
เพราะส่วนใหญ่คนที่คอมเมนต์เนี่ยจะเป็นคนที่เป็น
เป็นหน้าปลอมทั้งนั้น
เป็นหน้าปลอมดังนั้นรู้สึกว่ามันเป็น
ก็ก็ มันเป็นพวกตอแหล
ไม่เป็น ไอ โอ ค่ะพี่วัด
<laughs> เป็นไบโอ
เป็น ไอ โอเป็น
ไอโอ
เป็นเหมือนคนที่คอยมาปั่นเรื่องพวกนี้ให้มันแบบเหมือนมีหลายๆคนมาคอมเมนต์เรื่องนี้เยอะๆเยอะๆเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมันเหมือนกับ
อืม
แทบจะไม่มีคนที่เป็นหน้าจริงๆ
อืม แทบจะไม่มีมนุษย์หรอกความอิจฉากูจะบ้าตาย
ไม่หมายถึงว่าเขาไม่ใช้โปรไฟล์จริงเวลาที่ที่จะพูดอะไรแบบ
เขาไม่กล้าจริงใครจะกล้า ยุ่งเรื่องชาวบ้านเราจะได้กี่ล้านกี่แสนก็เรื่องของเราใครจะสนับสนุนเราก็เรื่องของเราถามว่าสนับสนุนจริงไหมจริง นะจ่ายเงินมาแล้วบางส่วนหรือยังแชมป์
จ่ายมาครึ่งหนึ่งครับ
พูดดังๆสิจะไปกลัวแล้ว
จ่ายมาครึ่งหนึ่งนี่ก็
จ่ายมาแล้ว
แต่หนูว่าจริงๆไม่ต้องพูดถึงเรื่องนี้เลย
ไม่ใช่ก็ไม่อยากพูดถึงไงแต่ว่าแบบ
เพราะว่า รู้สึกว่ามันเป็นเรื่อง
ภายในของเรา
ใช่
ไม่แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหม คนอิจฉาเนี่ยมันไปจิกไปตีไปไปสร้างเรื่องเยอะแยะจน
ไม่แต่คุณ
แล้วเราจะทำยังไงกับปัญหาบ้าๆบอๆ
ไม่
ไม่รู้ไหมว่าไปถามใคร ตอนนี้ไปถามอธิภาว่าจ่ายจริงไหมสามสิบล้าน แล้วไปจ่าย ไปถามไปถามคุณเชอ เมื่อวานคุณเชอไลฟ์ด่าเลยทำไมฉันจะต้องปิดบัญชีแล้วฉันได้เท่าไหร่เธอคิดว่าฉันจะสนับสนุนบอสได้ ฉันให้บอสครั้งละสามล้านสามล้านสามล้านสิบงวด ฉันไม่ได้ให้ครั้งเดียว แล้วบอสก็ซื้อของฉันไปขาย เออ พอซื้อของฉันไม่ขาย
จริงๆคุณเชอก็ sincere มากเลยนะเพราะว่าเขาก็พูดแบบ
อธิบายหมดเลยอะแล้วฉันแล้วฉันก็เอาเงินที่บอสซื้อของไปวนให้เขาอีก
ไม่ถึงแค่ ใช่
ฉันก็ได้เงินฉันก็ได้ พี อาร์ ฉันก็ได้แล้วก็
อ๋อคุณเชออะไรเหรอ
ไหลแล้วเมื่อวานพี่ฟังอยู่พอดี พาก็โดนแล้วคนต่อไปที่จะโดนก็คือ
กระแตเหรอ
กระแตไม่โดนกระแตไม่โดน
พอแล้วดิ
ออลลิส
อ๋อลิส
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับความอิจฉาของคนน่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับความอิจฉาของคน เพราะว่าคนที่เขาสปอนเซอร์เขาก็ต้องอยากได้ หน้าอยากได้แสงแล้วเราก็ต้องพาขึ้นเวทีว่าจ่ายเท่าไหร่
จริงๆหนูว่านะคะ ให้ฝ่ายกฎหมายเราดำเนินการไปแล้วเดี๋ยวรอรอรอเรื่องดีกว่าเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ย ตอนนี้เราก็พอจะเก็บหลักฐานได้บ้างแล้วอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
อืม
หนูคิดว่าเออปล่อยเพราะยังไงเนี่ยสุดท้ายแล้ว
ปล่อยปล่อยปล่อยพี่ขำอ่ะพี่ขำอ่ะ
เรามี แต่แต่เราไม่สามารถเอาเอกสาร
ทุกคนเร็วๆห้าสิบแปดบาท
สัญญาสปอนเซอร์ออกมาได้แต่ว่าคุณเชอเขาพูดไปหมดแล้วไงทำไงก็ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรคุณเชยเขาพูดไปแล้วแต่
ก็เป็นเป็นเรื่องเรื่องดี
แต่อาทิแต่อธิภาเขาขายดิบขายดีเพราะเราเขาก็แค่กระซิบว่า มี inbox มาถามแปลก
อ๋อ
ๆจริงไหมว่าสนับสนุน
อืม
มิสแกรนด์กับมิสยูนิเวิร์สสามสิบล้านอะไรอย่างเงี้ย เออมันทำไมคนเหล่านี้แบบไม่มีมารยาทเหลือเลยอ่ะ ไม่มีมารยาทอะไรเหลือเลยอ่ะ หูหนาตาหนวกหมดแล้ว หูหนาตาหนวกอยู่แล้ว
คนเขาทำธุรกิจ
หมดแล้ว ตลกมากเลย
ตัวเองไม่ทำอะไรแต่ว่า discredit คนอื่นไปเรื่อย
แล้วชอบถ่ายอยู่ทอไปธกสอยากไปมาแล้วแชมป์ไปมา
พี่วัดไม่ไม่แช่งบ้างเลยคำพูดแบบนี้ก็บอกไป
ไปมาแล้วไปมาแล้ว
ทำอะไรให้ขึ้นทำอะไรให้ล่มจม
เออ <laughs> เช็คได้ไหม
แช่งไปเลยแช่งไปก่อนเดี๋ยวค่อยกฎหมายเดี๋ยวตามไป
อืม
ป้าบอก ก็เรียนถูกก็เรียนแย่เองนะคะพูดอะไรออกไปก็รับ
เดี๋ยว อ่า อะไรนะขอคำหนึ่งดิ
อ๋อบอกว่าทส ก็เรียนถูกก็เรียนแก้เองนะคะพูดอะไรออกไปก็
รับผิดชอบเอา
รับผิดชอบด้วย
ทั้งทั้งผู้บริหารธกสและก็ทั้งพนักงานธกสครับ
ใช่
เรียนผูกก็เรียนแก้กันเอาเองนะจ๊ะเชิญเขาไปแท้ๆนั่งประชุมด้วยกันแท้ๆตลกอ่ะ ถ้าอยากถ้าอยากเล่นตลกกับใครบ้าๆบอๆก็เรียนผูกแล้วเรียนแก้กันเอง แต่ถ้าจะให้ช่วยแก้คงไม่คุยกับแกแล้วล่ะคงจะคุยใหญ่กว่าแกแล้ว นะฮะ ต้องขอคุยกับคนที่ใหญ่กว่าแก ก็เป็นสปอนเซอร์ก็เป็นสปอนเซอร์จริงๆเป็นประมาณเท่าไหร่ ยังไงมันมีหลายเงื่อนไขก็ไม่อยากจำเป็นต้องบอกประเด็นก็คือเป็นสปอนเซอร์จริงๆจ่ายเงินมาแล้วด้วยบางส่วนจริงๆเป็นเงินสดๆด้วยจบ แล้วก็ไปพบ ชื่ออะไรนะฉัตรชัย ไปพบคุณฉัตรชัยแล้วด้วยนี่ทีม marketing ของเรา คนนี้ก็ไป อ้าวไม่หันมา
เป็นมากเลย
คนนี้ไปด้วยเหรอ
ไปน้องไป
อ้าวน้องก็ไปด้วยเหรอน้องไปพบธกสมาเหรอไปประชุมกับใคร
กับ กับ ธกส
ผู้จัดการธกสก็ไปกู๊ดไปไหม
ไปด้วย
อ่ะพี่กู๊ดไปด้วยไปกันทั้งสามสี่คนเขาเรียกไปอุ้ยโปรเจกต์มากมายเผอิญว่าอาจจะแบบ อะไรนะ
เนี่ยระบุชัดเจนในสัญญา ประทับตาเซ็น
ใครเป็นคนเซ็น
เอเจนซี่
อืมเรียบร้อยไม่มีปัญหาหรอกช่องเนี่ย คุณฉัตรชัยเป็นคนเรียกพนักงานผมไปนั่งคุยสามคน นะฮะ ผมไม่เคยพูดนะว่าร้อยล้านอย่ามามั่วกับผมนะ ผมบอกน่าจะแถวๆสิบล้านหรือเปล่าแต่ลูกน้องผมก็บอกแล้วว่าไม่ถึงก็จบเท่านั้นอย่าเสลอ จบข่าว ไปฟังไปเอาเทปมาฟัง ไปเอาเทปมาฟังไปเอาเทปมาฟังเลยจ้า ถ้าฟังไม่รู้เรื่องก็ตัวใครตัวมันนะฮะผม record ไว้ผมมี ผมมี ผมมี พูดได้ยินมันเป็นแค่หูอะ ผมมีผมมีผมมี ผมขอบคุณเขาไงตอนเขาขอมาโอ้สปอนเซอร์ร้อยล้านหรือเปล่าแล้วบอกอ๋อไม่ถึงหรอกสงสัยจะแถวแถวหลักสิบมา ผมพูดอืม ใช่แต่ถ้าที่เหลือก็แล้วแต่ตามอัธยาศัยนะฮะ ตามอัธยาศัยเลยนะฮะ
หนูลืมเออพรุ่งนี้จะมีบริษัทไต้หวันมาสองบริษัท
อืม อ่ะเดี๋ยวเขาเอาไปเช็คตัวไต้หวันอีกนะ <laughs> ว่าว่าว่าเปล่า
อ๋อไม่เขาจะมา visit บริษัทเป็นบริษัทที่แบบจัดทำ
ได้ อีเวนต์ใหญ่
ใช่ที่ไต้หวัน
ระดับโลกโอเค
เออคดี หนูอาจจะให้เขาสัมภาษณ์เอ่อ จี แอล เราด้วยเขาเขาจะมีสัมภาษณ์ตอนช่วงบ่ายแต่ว่าช่วงเช้าเขาจะ visit บริษัทแล้วก็
จะใช้พี่กี่โมง
อาจ อยาก ประมาณสิบเอ็ดโมงค่ะ
โอเค
สิบเอ็ด
ระดับ international สองบริษัทใหญ่เลยนะ <laughs> อย่าบอกชื่อบริษัทนะ เดี๋ยวมันได้ยินมันไปบ้ากันอีก <laughs> คนเราแม่งบ้าจริงเลย